ซึ่งผมแบบไม่เคยเห็นเท่าไรแล้วที่จะแต่งรถแบบนี้นะ โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง DSAK2 นะครับก็วันนี้นะทุกคนเราอยู่ที่ที่ดินของผมนะนี่มีถนนนะครับมีไปด้านนู้นนะครับนี่ด้านนู้นก็ที่ดินของผมเหมือนกันนะครับนะ โอเคนะครับวันนี้ผมก็ยอมมาที่นี่นะครับนะซึ่ง ห่างจากบ้านของผมก็ไกลเหมือนกันนะครับนะแต่วันนี้นะเราจะมาดูรถน้องของผมนะครับนี่รถน้องของผมนะครับนะ น้องของผมเองนะครับนะมันแต่งรถโคตรสวยใช่ไหมนะครับทุกคนดู โอ้ แต่ว่าแบบมันแต่งแบบซิ่งของมันนะครับมันปกติของมันนะมันเป็นวัยรุ่นของมันมันปกติแหละนะครับทุกคนนะก็ดูรถน้องของผมสวยไหมนะครับทุกคน ดู โอ้โห <laughs> วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเฉยๆนะ มันทำลูกอะไรของมันนะครับในเครื่องของมันโอ้ผมสตาร์ทแบบ <laughs> โคตรแบบแรงจริงๆนะครับแต่ผมก็ไม่ใช่นักซิ่งนะครับนะ แบบผมก็ไม่เคยเห็นแล้วนะครับที่แบบจะแต่งรถแบบนี้นะครับผมก็แบบ ไม่แต่งแล้วนะครับแบบไม่ ซึ่งผมแบบไม่เคยเห็นเท่าไรแล้วที่จะแต่งรถแบบนี้นะผมก็เห็นกับงานที่ผมทำงานนะครับผมก็จะ เห็นแบบนั้นนะแต่แบบสมองผมก็แบบจะแต่งรถแบบคิดแบบจะแต่งรถแบบนี้ ก็ผมก็แบบ ไม่เห็นแล้วนะคือว่าแบบผมแบบคิด ไม่ออกนะ ไม่ใช่แบบนั้นนะซึ่งผมแบบ เป็นแบบคนทำงานนะครับแบบ ไม่อยากแต่งรถแล้วนะผมก็แบบเบื่อแล้วนะผมก็แบบเคยผ่านจุดนี้มาแล้วนะตอนผมอายุ15ปี16ปีตอนนั้นผมก็ชอบแบบแต่งรถเหมือนกันนะแต่ตอนนี้18เองแต่ว่าแบบ ผมก็แบบ โตเร็วเกินนะครับนะแบบ เหมือนแบบเบื่อเร็วเกินนะครับนะเหมือนแบบอายุ18เองแต่ว่าแบบ ไม่เคยอยากแต่งรถแล้วนะครับนะ ซึ่งนี่ดู แต่ว่าสวยเหมือนกันนะเห็นเขาแต่งนะครับแต่ถ้าผมแต่งรถแบบนี้นะครับนะ ถ้าผมแต่งรถแบบนี้ผมจะทำแบบเครื่องเดิมนะแบบเครื่องเดิมนะครับแล้วก็ผมจะใส่คอร์ดแบบนี้ถ้าผมอยากแต่งรถนะครับแต่ว่าผมจะแต่งรถของผมผมจะแต่งแบบไหนนะผมก็แบบจะแต่งแบบขับแบบชิลๆแบบเรื่อยๆแบบนี้นะผมก็แบบไม่นับสิ้นแบบนั้นไม่แล้วนะถ้าผมแต่งรถผมก็ขับแบบ ชิวๆแบบนี้นะครับทุกคนนะ แบบไม่ทำเครื่องแบบให้มันเร็วแบบนั้นผมก็ไม่เอานะ ถ้าผมแต่งก็ใส่ขอบแล้วก็แบบขับแบบชิวๆแบบนี้แหละนะ ถ้าผม อยากแต่งนะครับนะ แต่นี่ไม่ใช่รถผมนะ เป็นรถน้องของผมนะ มาดูเฉยๆนะครับวันนี้นะ เขาทำลูกอะไรของมันนะครับ ดูดูดู ดูนะครับทุกคน รถ หมด ดู ดูนะครับทุกคนนะ ถ้าผมอยากแต่งรถก็ผมก็แบบ แค่แต่งแบบขอดอย่างเดียวนะ ผม ก็ไม่ ทำเครื่องนะ ถ้าผมทำเครื่องแบบนี้มันอาจจะเร็วมันดูแบบไม่ค่อยแบบ เครื่องไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ ถ้าเครื่อง รถที่แต่งแล้วนะครับมัน นะทุกคนนะ ก็มาดูว่ามัน แต่งเครื่องลูกอะไรของมันนะครับนะ ผมว่าแรงนะครับนะ ดูดูเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ดูกันนะครับ ดูดูโอ้แข็งเลยนะครับ ดูมันทำลูกอะไรของมันนะครับ เครื่องก็ประมาณนี้นะ แต่ถ้าผมแบบจะแต่งรถ ก็ผมแบบไม่แต่งในเครื่องนะครับนะ เพราะผมแบบ ไม่เคยเป็นนักซิ่งแล้วนะ ผมก็ไว้ทำงานแล้วนะครับนะ โอ้ดูเครื่องจัดแรงนะครับนะ โอ้ไม่ติดแบบนี้แหละนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ตอนเช้านะครับนะ เครื่องก็ไม่เคยร้องเท่าไหร่นะครับนะ ดู ประมาณนี้เองนะ ก็ไม่มีคลิปอะไรมากนะครับ มาดูรถน้องของผมเฉยๆนะครับทุกคนนะ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในกล้องนะครับ นี่ดูดู เดี๋ยวเราจะขับให้ดูกันนะครับว่ามัน เป็นยังไงนะในการ แต่มันเป็นคลัสนะครับนะ ผมก็ต้องบิดคลัสก่อนนะครับ โอ้ผมแบบ มันยากนะครับนะ เพราะว่าผมถือโทรศัพท์นะครับนะทุกคน โอเคนะครับทุกคนเอาไปว่าสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ตอนจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าคนไหนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามในช่อง DSAK2 นะ ก็ผมก็มาดูรถน้องของผมเฉยๆนะครับนะ ก็แบบเมื่อกี้ผมขับไม่ได้นะ เพราะว่าผมถือกล้องแล้วก็ผมจะบิดมันยากนะ <laughs> ผมก็ตกใจเมื่อกี้โคตรแรงนะ